นี่ หุยน่ากินไหมน่ากินเนาะ มาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองทุกอย่างจ้ะน้ำจิ้มก็ตำเอง อืม มาเลยจ้ะแซ่บๆกับสาวสกลจ้า อืม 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 สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่ามาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วได้จ้ะ ได้ของกินมาฝากคือเก่าจ้าบ่เคยลืมเนาะได้แนวกินมาตอนพี่ตอนน้องมื้อนี้เป็น กุ้งจ้ากุ้งลวกกับ สามชั้นหมูสามชั้นเนาะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินเป็นเมี่ยงจ้ะได้ผักคอสแล้วก็ได้ผักชีกับผักหอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งเนาะมาเมี่ยงห่อนะแล้วก็มีเส้นนี่น้ำจ้าเส้นหมี่เอามาไว้กินกับแทนข้าวปุ้นเนาะ <laughs> มาเด้อจ้ะแซ่บๆกับสาวสกลเด้อ กุ้ง กุ้งสดๆเลยจ้ะแช่น้ำโซดาแล้วก็เอาขี้มันออกแล้วก็เอามาลวกเนาะพี่น้อง เริ่มต้นกันเลยจ้านี่ผักคอสเนาะ ใส่สามชั้นเลย ใส่กุ้ง โอ้ยขอใส่สองอย่างคู่กันเลยเนาะคำแรก กระเทียมเจียวกระเจียวเองเด้อจ้ะ ตำกระเทียมแล้วกระเจียวกระเทียมใส่ หอมๆเลย นี่ โอ้ยน่ากินไหมน่ากินเนาะ มาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองทุกอย่างจ้ะน้ำจิ้มก็ตำเอง อืม กลืนน้ำลายอีกแล้ว มาเลยจ้ะแซ่บๆกับสาวสกลจ้า อืม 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 อร่อยมาก อืม หอมกระเทียมเจียวมากจ้ะ น้ำจิ้มฉ่ำๆเลยจ้ะ มาคำต่อไปเนาะ อืม น้ำจิ้มข้นๆเลยจ้ะ กระเทียมเจียวหอมมาก อร่อยอะ กรอบๆเลยจ้ะ หอมๆ เครื่องแน่นๆเลยจ้ะ ลำพังแค่เส้นนี้ก็อร่อยแล้วเส้นลวก <laughs> หอมกระเทียม อร่อยอร่อย เมนูนี้คือเมนูยกโป้งเลยจ้ะ <laughs> ใช้ได้เลย เกิดมีเพื่อนมีฝูงมาเยี่ยมมาหาก็ ทำให้กินได้เลยง่ายๆแล้วก็ เป็นหน้าเป็นตาด้วยเนาะ <laughs> มีทั้งกุ้งมีทั้งหมูสามชั้น เปรี้ยวมะนาว น้ำจิ้มครบรสเลยจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน อร่อยมาก โอ้ เส้นหมี่จะหมดแล้ว อร่อย ลวกหน่อยโพดย่านกินบ่เบิดนะพี่น้อง เห็นมีกุ้งมีหมูหลายแล้วก็เลยบ่ได้ลวกเส้นหลาย ใส่กระเทียมให้หมด กระเทียมอร่อย อุ๊ย คว่ำคว่ำ เรือคว่ำ น้ำจิ้มเปรี้ยวมาก <laughs> มะนาวถูกแล้วตอนนี้ สาวสกลกะพาพี่น้องมากินเมี่ยงนะจ๊ะ เมี่ยงใส่เครื่องหลายๆเลยมันนี่มีหมูสามชั้น มีกุ้งแล้วก็มีหมี่ลวก โอ้ยแซ่บๆ น้ำจิ้มกะตำเอง รสเด็ดมาก จังใดกะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมสาวสกล เดี๋ยวเรามาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย